สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุทุกคนเลยนะครับ ตอนนี้ พี่น้องก็อยู่ในช่องอะไรก็ได้สไตล์ปาเป้นะครับมื้อนี้น้องป่าเด้อครับสิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับมีมากินบกม่วงตกตึกเด้อครับนี่บกม่วงตกตึกป๊าดดอกไผ่มีบกม่วงตกตึกนี่คือ สมจนตาสีบอดอะผมบอกไง มื้อนี้ผมก็มีน้ำปลาหวานนะครับนี่ น้ำปลาหวานน้ำปลาหวานทุกคน นี่ครับ เอามากินกับบักม่วงนะครับมันค่อยเข้ากัน แล้วก็ของของกับครับของกับก็เป็น เอ่อ อย่างว่าแคบหมูนะครับ แคบหมู ไปเดี๋ยวเราก็มาลองกินกันเลยนี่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 โอ้ยผมปาดมากน้ำปลาหวานนี่ผมก็เฮ็ดเองเลยนะครับ นี่มาเด้อนี่ตัวเลยครับ โอ้ย นี่พ่อแม่พี่น้อง อืม อืมกรอบๆจุ่มๆครับ อืม โอ้สมแห้งครับพี่น้อง โอ้เป็นรูปหัวใจพ่อ นี่มาพ่อแม่พี่น้องนี่ เดี๋ยวในออกกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับนี่ โอ้ย โอ้พริกหลายบท นี่ครับ อืม มาเลยครับ คำโจ๊ะโจ๊ะ อืม อืมแซ่บแห้งพ่อแม่พี่น้อง มาเลยครับ หมูยอครับ ต้มเสร็จแล้ว ตอนนี้กับเวลาประมาณสี่สองทุ่มแล้วครับ เอ่อ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเบิ่งว่าผมจิ อะไรก่อนผมจะเจ็บท้องบ่ตอนขึ้นผมสินอนได้บ่นี่มามาเนาะ บ่ต้องปาดเปลือกหรอกนี่ล่ะ ปาดเปลือกมันสิบ่ได้อรรถรส อืม อ่ะ เนาะ อืม นี่ครับ เดี๋ยวในออกก่อน มาเด้อนี่พี่น้อง อืม อืม สุดยอด มาเด้อครับ อืม วาย แซ่บอีหลีแซ่บอีหลี ไปเขามาเบิ่งใหม่ด้วยครับก็ซอย กดไลค์กด subscribe ให้ช่องอะไรก็ได้สไตล์ปาเป้ได้ด้วยครับ เพื่อที่มีกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับนี่ นี่ มีมองตกเตอกับบกม่วงอีหยังโมโหครับนี่เก็บมาเบิด อืม หอมแดงยั่วๆจ้า นี่ครับนี่ด้วยกัน นี่ครับนี่โอ้ เอาให้เขาหน้าเป็นครั้งนึงนะครับนี่ ตามด้วยตามด้วย เจ๋วเลยครับ แก้วแก้วพี่น้อง มันเด้อมันเด้อนี่ครับ เข้ากันดีปะเนี้ย ไป พักก่อน อืม นี่กับนาบุกม่วงครับไปหาเห็ดกันได้เลยครับนี่ แซ่บอีหลี อืมนี่พ่อแม่พี่น้องโอ้ยหอมแดง น้ำปลากับบกม่วงกับเข้ากันดีปันยัง ใครอยากสมของสมนี่ สุดยอด นี่มา อืม ไป เจ้า มานี่ครับพ่อแม่พี่น้องนี่ อุ้ยขอคำนี้ คำใหญ่ๆคำใหญ่ๆเดี๋ยวมาก่อน อืม โอ้ย ห่วย คือเป็นจังซี่ล่ะพี่น้อง อือหือข้าวเหนียวหวานมาก อือ ครับ มื้อนี้ผมว่าจะได้ไปถ่ายคลิปนี้ด้วยครับอยู่หน้าวันนี้ได้เฮ็ดงานซอยพ่อแม่ ผมก็เลยต้องได้มาถ่ายคลิปอยู่บ้านสองทุ่มว่าจะถ่ายคลิปบรรยากาศดีๆให้แต่ไปถ่ายถ่ายบ่ทันได้เฮ็ดงานซอยพ่อแม่ครับอืมอืมครับอืมเอาละครับพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ผมก็กินน้ำปลาหวานกับมะม่วงว้ายเผ็ดโพดสำหรับคลิปนี้ ผมก็ขอเพียงเท่านี้กันนะครับ เดี๋ยวผมสินอนบ่ได้ขอคำนี้คำสุดท้ายครับ แบบ แบบเบลเลอร์เบเทอร์เลย มาสามดิฝากกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์ ให้ผมด้วยนะครับ นี่ มาพ่อแม่พี่น้องโอ้จับยากว่ะเริ่มแสบท้องแล้วครับมาครับข้อสุดท้ายละบ่ไหวบ่ไหวอื้อหือผมมาที่นี่ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย